พีคเลยพีคเลย ไอเจนแล้วเปลี่ยนเครื่องแล้วไม่เปิดไมค์วะ ไม่พีคมี กูแตก เหี้ยกลาง ดงตีนเลย
Head there.
ดาวหนึ่ง
Double kill.
อีกหนึ่ง
ตรงกูตี้หนึ่งตรงกูตี้หนึ่งไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนลูกซอง
Triple kill.
ฟาร์มาสเว้ยกูเอง มีฟาร์มาส3หาแลกของ
บ้านนี้รถไฟนะ
กูมีฟาร์มาสเนี่ยหาแลกของเนี่ย
เล่น AKS ไหมล่ะ
มาเอามามากูเห็นแล้วสมเพชมึงเหลือเกินมาเอามา
เพื่อนตีขึ้น
อย่าเลียมือ
Thanks.
อุ้ยไอเจน โอ้โหมัวแต่แลก ปืนไอ้เหี้ย
I need equipment. I need blue ball.
ออกไปได้แมวไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นคนเนี่ย
Need equipment.
อุ้ยน้องมีแมวด้วยอ่ะไอเจน
เฮ้ย
แล้วพี่ดูแมวเปล่า
กูรักแมว รักมัน เอ้ยห้องพี่ก็มีน่ารักกว่าแมวแมว
แหมพี่รู้ได้ไงว่าแมวพี่น่ารักกว่าแมวหนู
เป็นคอมาดิ
อืม
น้องไม่ต้องอะไรเยอะนะ
I need blue ball.
แมวพี่ ใหญ่แค่นั้นแหละ
Hit 'em with thrill of battle.
อุ้ย
ตายเลย
<laughs>
ตายเลยเหี้ย
เบอร์สี่ขำจนตายปะเนี่ย